เศษ 25/2565 ราชันโลกพิศวงเล่ม 15 แรงเอคลายที่ได้จัดการกับร่างแยกของใครบางคนพยายามที่ยึดร่างของเดริกและคิดแฝงตัวเข้ายังสมาคมไพ่ทาโร่ และเพื่อช่วยเหลือเด็กสาวที่หายตัวไปจึงทำให้เขาต้องเผชิญกับพ่อค้ามนุษย์ที่มีผู้วิเศษถึง4คนคอยอารักขาเล่มนี้เป็นอีกเล่มที่มีความสนุกและน่าสนใจบวกด้วยฉากต่อสู้ที่ต้องลุ้นเอาใจช่วยพระเอก ที่ต้องต่อสู้กับผู้วิเศษที่มีระดับเหนือกว่าเขาว่าจะสามารถเอาตัวรอดและช่วยเหลือยังเหล่าหญิงสาวที่โดนพ่อค้ามนุษย์จับตัวไว้ได้หรือไม่ ในขณะเดียวกันก็เริ่มมีผู้คนเริ่มสนใจและรับรู้ถึงสมาคมไพ่ทาโร่บ้างแล้วจากการลงมือถึง2ครั้งของพระเอกแต่อ่านมาถึงตอนนี้ยังไม่เห็นถึงวี่แววใครจะเป็นนางเอกเลย สงสัยเรื่องนี้น่าจะไม่มีละมั้งครับมีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปครับหลังจากที่คลายพระเอกผู้วิเศษขั้นที่7นักมายากลได้ช่วยจัดการกับร่างแยกของใครบางคนที่แฝงเข้ามาในร่างของเดริก เดอะซันผู้วิเศษระดับ 8 ผู้วิงวอนต่อแสงสว่างเพื่อแอบเข้ามาสู่สมาคมไพ่ทาโร่ได้สำเร็จแต่คอลินประธานของสภา6คนของนครเงินยวงกับยังส่งคนมาจับตาดูเดริกด้วยความสงสัย ต่อมาเมื่อเดริกรายงานถึงเพื่อนที่กลับมาจากการไปสำรวจกับผู้อาวุโสโลเวียคนเลี้ยงแกะที่เป็นคนนำทีมที่ได้มีนิสัยเปลี่ยนไปแต่คอลินกลับไม่สนใจ ด้านคลายได้ปลอมตัวเป็นตำรวจเพื่อไปสอบถามถึงเจ้าของบ้านเลขที่ 48 ถนนคุ้งน้ำทำให้ทราบว่าเป็นบ้านของหมออายุรแพทย์ไว้แต่ได้ย้ายออกไปแล้วเมื่อเขาแอบเข้าไปในบ้านจึงทำให้รู้ว่าเอมลินผีดูดเลือด มีนิสัยที่ชอบตุ๊กตาด้านแอลเจอร์ เดอะแฮงแมนผู้วิเศษระดับ 7 นักท่องทะเลที่ย่อยสลายน้ำยาผู้วิเศษขั้น 7 ได้แล้วเขากลับมีความต้องการถึงสูตรน้ำยาคนสนิทของสายลมขั้น 6 และอยากจะรีบเลื่อนขั้นเป็นผู้ ขับขานแห่งท้องทะเลขั้น 5 ภายใน 3 ปีโดยไม่ให้ใครรู้เพราะเขาหวังจะได้ตำแหน่งคาร์ดินัลของลัทธิเจ้าพายุและยังสนใจถึงไพ่ที่คว่ำอยู่บนโต๊ะข้างมือของเดอะฟูคลายคือไพ่อะไรกันแน่ด้านมาดามแมรี่ กรรมการสิ่งแวดล้อมที่ได้รับจดหมายขู่จึงมาปรึกษาใครที่ใช้ฐานะของนักสืบมอริอาร์ตี้ใครจึงบอกว่าถ้าวันสองวันนี้มีคนติดต่อให้เปิดเผยเรื่องมลพิษทางสิ่งแวดล้อมกับสำนักพิมพ์ก็แสดงว่าไม่มีอะไรแล้ว ซึ่งพอแมรี่กลับบ้านไปก็มีลอร์ดฮิบเบิร์ตมาเยี่ยมแถมยังเสนอให้หานักหนังสือพิมพ์มาทำข่าวเรื่องสิ่งแวดล้อมด้านคลายจึงไปที่วิหารแห่งความอุดมสมบูรณ์ของบิชอปอูทราฟสกี เพื่อที่จะช่วยปล่อยตัวผีดูดเลือดเอมลินไว้ตามที่ได้รับการติดต่อให้สืบหาอีกฝ่ายที่หายตัวไปแต่กลับพบว่าเอมลินได้รับการปล่อยตัวออกมาแล้วแถมยังสวมชุดบาทหลวงของลัทธิเทพมารดอนแห่งแผ่นดิน นอกจากนี้อูทราฟสกียังปล่อยให้เอมลินกลับบ้านได้จึงสร้างความประหลาดใจให้กับคลายแต่เมื่อพูดคุยกับเอมลินจึงทราบว่าเขาน่าจะโดนวัตถุดิบปิดผนึกที่ชื่อว่าเทียนมายาหลอนใจทำให้อยากกลับมาวิหาร ปฏิบัติตนเป็นนักบวชก่อนที่ใครจะพาเอมลินกลับไปส่งยังบ้านโดยเขาเรียกค่าตอบแทนอยากให้ช่วยไปรักษาผู้ป่วยคนหนึ่งซึ่งคลายก็ได้พาเอมลินไปรักษาคุณนายดอริสที่ป่วยหนักเหลือเวลาแค่ 3-4 ปี เอมลินได้ช่วยบรรเทาอาการป่วยของเธอก่อนจะแนะนำให้ทนายเจอเก้นควรจะพายายย้ายไปอยู่ทางใต้ที่อากาศอบอุ่นกว่าเพราะจะเป็นผลดีต่อสุขภาพ เมื่อเสร็จงานคลายจึงเขียนจดหมายติดต่อไปยังนักสืบสจวตที่มอบงานให้เขาเพื่อให้ติดต่อไปยังคู่สามีภรรยาไว้ให้ทราบถึงการกลับมาของลูกชายแล้วทำให้เขาได้รับค่าจ้างเป็นส่วนแบ่งมา30 ปอนด์ ต่อมาใครที่ได้ข่าวจากโคเลอร์ที่เขตตะวันออกทำให้ทราบว่าเดซี่ที่เป็นลูกสาววัย 13-14 ปีของลิฟที่รับจ้างรีดผ้าโดนลักพาตัวไปเขาจึงอาสาที่จะตามสืบหาตัวให้ด้านฟอลส์เดอะเมจิกเชียนผู้วิเศษระดับ 9นักเรียนฝึกหัดได้พบกับลอเรนพี่สามีของมาดามอลิซาที่เป็นคนชักกระนำให้เธอกลายเป็นผู้วิเศษ ลอเรนได้สอบถามเรื่องของอลิซาและสามีซึ่งฟอลส์ก็ได้บอกว่าทั้งสองได้เสียชีวิตไปแล้ว สร้างความผิดหวังให้กับลอเรนที่คิดจะหาวิธีสลายคำสาปของตระกูลอับราฮัมแต่ฟอลส์ที่กลัวจะมีปัญหาตามมาจึงมาขอความช่วยเหลือจากเดอะฟูลคลายจึงใช้ตุ๊กตากระดาษขัดขวางการทำนายของอีกฝ่าย แต่ฟอลส์ที่เห็นภาพตุ๊กตากระดาษของคลายเป็นเทวทูตที่มีปีก12คู่จึงสงสัยตัวตนของเดอะฟูลและทั้งประหลาดใจถึงปีกของเทวทูตที่เป็นสีดำคลายที่ตามหาเดซี่ที่หายตัวไปจึงทำให้ทราบว่า เธอโดนลูกน้องพ่อค้ามนุษย์คาพีมลักพาตัวไป คลายยังทำนายได้ถึงอันตรายจึงระมัดระวังตัว คลายจึงได้เข้าสู่โลกหมอกสีเทาเพื่อป้องกันการตามรอยย้อนกลับมา แล้วได้จับลูกน้องของคาพีมมาทำการสื่อวิญญาณ จึงทำให้ทราบว่าที่คฤหาสน์ของลาพีมมีผู้วิเศษอยู่ถึง4คน โดยเฉพาะฮารัสถึงกับเป็นผู้วิเศษที่มีระดับสูงกว่าเขา อย่างน้อยน่าจะอยู่ระดับ6หรือ5ใครที่คิดแล้วว่าการไม่มีผู้ช่วยจะดีกว่า เขาจึงเข้าไปสู่โลกแห่งหมอกสีเทาแล้วใช้พลังของไพ่จักรพรรดิดำกลายเป็นร่างวิญญาณเข้าไปยังคฤหาสน์ของคาพีมเพื่อเริ่มการแสดงของนักมายากล โดยคลายเลือกลงมือในเวลาที่ทุกคนทานอาหาร เขาได้ใช้ขวดยาชีวพิษวางยาพิษคาพีมฮารัสเคที่และพาร์เกอร์ที่กำลังทานอาหารค่ำทำให้ทุกคนได้รับพิษคาพีมและคนรับใช้ที่เป็นคนธรรมดาจึงได้รับพิษจนไม่สามารถทำอะไรได้ ฮารัสที่ไหวตัวทันจึงสั่งให้รีบเปิดหน้าต่างระบายอากาศก่อนที่จะพบร่างวิญญาณของคลายที่มาในร่างของอัศวินสวมเกราะสีดำสวมมงกุฎสีดำและด้วยพลังของไพ่จักรพรรดิดำจึงทำให้สามารถป้องกันการหยั่งรู้และพยากรณ์ได้ คลายจึงโจมตีใส่พาร์เกอร์ที่อ่อนแอที่สุดจนได้รับบาดเจ็บและพิษกำเริบเป็นคนแรกก่อนที่จะต้องต่อสู้กับฮาราสและเคทีฮาราสได้สวมถุงมือดำเพื่อเพิ่มพลังสร้างอาณาเขตกักขังไม่ให้สิ่งใดสามารถหลบหนีได้ ในขณะที่เคทีก็ใช้ทั้งปืนและแส้ในการโจมตีใส่ร่างวิญญาณของคลายจนทำให้คลายต้องเสียตุ๊กตากระดาษตัวแทนตายไปถึง3ตัวเขาคิดว่าหากตัวที่4ตายก็เตรียมที่จะหลบหนีแต่การต่อสู้ถ่วงเวลาของคลายก็ประสบผล เพราะสิ่งที่คลายต้องการคือการใช้กลิ่นของพิษจากขวดชีวพิษปกปิดกลิ่นแก๊สจากถ่านหินต่างหากเมื่อห้องที่ถูกปิดกั้นด้วยอาณาเขตของฮาราสมีแก๊สเต็มแล้ว ในขณะที่เคทีกำลังจะยิงสังหารเขาและฮารัสกำลังจะใช้พลังตัดสินให้เขาตาย คลายได้ดีดนิ้วทำให้เกิดระเบิดรุนแรง เปลวเพลิงเผาผลาญลุกไหม้อากาศโดยรอบจนทุกคนได้รับบาดเจ็บสาหัสยกเว้นคลายที่เป็นร่างวิญญาณ คาพีมกับพาร์เกอร์ตายจากพิษและแรงระเบิด ส่วนเคทีได้รับบาดเจ็บหนักจนคลายจึงได้ลงมือสังหารเธอส่วนฮาราสที่ทั้งบาดเจ็บและได้รับพิษทราบดีว่าไม่มีปัญญาจะจัดการกับดวงวิญญาณจักรพรรดิดำได้ จึงได้แต่หลบหนีไปคลายที่มีจุดประสงค์ในการช่วยคนจึงไม่ได้ตามไปแต่ลงไปห้องใต้ดินต่อสู้กับเบลีสที่เป็นคนเฝ้าคุกใต้ดินแทนแต่เบลีสที่ทราบว่าไม่สามารถต่อสู้กับคลายได้ก็หลบหนีไปอีกคน ทำให้คลายสามารถช่วยเปิดประตูห้องขังให้เดซี่และหญิงสาวทั้งหลายหลบหนีออกมาได้ เมื่อทุกคนหันกลับไปมองกับพบยังดวงวิญญาณจักรพรรดิดำบนหลังคา ต่อมาเอสเนกผู้ขับขานแห่งพระเจ้า พระคาร์ดินัลแห่งลัทธิเจ้าแห่งพายุกับคนของมหาวิหารแห่งสายลมศักดิ์สิทธิ์ได้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุก่อนที่จะพบบนใบหน้าของคาพิมมีไพ่ทาโร่จัสมินกับดิเอ็มเพอเรอร์ที่คลายทิ้งไว้เมื่อประกอบกับคดีของลาเนรุส นักต้มตุ๋นที่พยายามอัญเชิญเทพผู้สร้างที่แท้จริงที่มีไพ่ทาโร่ทิ้งไว้เช่นกันจึงทำให้สงสัยถึงตัวตนของสมาคมลับที่อาจใช้ไพ่ทาโร่เป็นสัญลักษณ์ในขณะที่นักข่าวเรียกขานผู้ที่ช่วยเหลือหญิงสาวว่า วีรบุรุษจอมโจรด้านซีโอผู้วิเศษระดับ 8 ผู้พิพากษากับได้รับการติดต่อจากชายสวมหน้ากากทองเหลืองที่ขายสูตรน้ำยาในอำเภอให้เธอเพื่อให้สืบข่าวคดีที่เกี่ยวข้องกับไพ่ทาโร่ให้ จึงทำให้ฟอลส์ที่อาศัยอยู่ด้วยกันทราบข่าวและคาดเดาได้ว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับสมาคมไพ่ทาโร่และเดอะฟูลที่เธอเข้าร่วมอยู่ด้านออเดร เดอะจัสติสผู้วิเศษระดับ 8 นักอ่านใจ ที่ทราบข่าวก็ยิ่งศรัทธาเดอะฟูลและมโนว่าเดอะฟูลคือเทพเจ้าผู้มีแผนการที่ยิ่งใหญ่ที่ต้องการจัดการกับเทพผู้ชั่วร้ายอีกทั้งเธอยังได้รับเชิญให้เข้าร่วมกับสมาคมเล่นแร่แปรธาตุจิต คลายที่ได้ไปที่คลับได้พบกับแอรอนหมอที่โชคร้ายจากของที่วิลเด็กที่มีไพ่กงล้อแห่งโชคชะตามอบให้แอรอนจึงจ้างให้คลายช่วยคุ้มกันตนไปหาวิวที่บ้านแต่วิวที่ตัดขาจากอาการป่วยกับย้ายออกไปแล้ว คืนต่อมาแอรอนก็ฝันร้ายอีกแอรอนจึงได้เล่าถึงเขาไปหยิบนกกระสากระดาษที่วิวเคยให้จึงทำให้เขาฝันร้ายอีกครั้งถึงวิวถูกขังอยู่บนหอคอยแล้วมีงูสีเงินเฝ้าอยู่คลายจึงปลอบอีกฝ่ายบอกให้ไปให้โบสถ์ช่วยทำพิธีให้ พอตกดึกคลายได้แอบเข้าไปในบ้านของแอรอนเข้าไปในความฝันของอีกฝ่ายเห็นถึงเหตุการณ์ความฝันของแอรอนเห็นถึงหอสูงสีดำที่วิวซ่อนตัวอยู่และงูยักษ์สีขาวอมเงินที่กำลังจะกินวิว คลายยังมองเห็นถึงไพ่ในมือหวินคือ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาก่อนที่ความฝันจะสลายคลายจึงแอบสับเปลี่ยนนกกระสาของแอรอนกลับมาแต่นักท่องราตรีที่เป็นมารฝันซึ่งสงสัยเรื่องนี้กลับมาหาคลายในความฝัน เพราะทราบว่าเขาทำงานให้กับแอรอน และคลายยังพบว่านักท่องราตรีได้สับเปลี่ยนนกกระสาของเขาไปแทน ต่อมาเมื่อถึงเวลาประชุมสมาคมไพ่ทาโร่เอลเจอร์จึงได้ใช้บันทึกของจักรพรรดิโรเซล รุ่นพี่ชาวจีนที่หลงมาต่างโลกก่อนสามหน้าเพื่อแลกกับการอยากรู้ถึงไพ่ที่ข้างตัวเดอะฟูลและทำให้ฟอลส์ที่ได้ยินถึงกับหูกางตั้งขึ้นมาทันที